สั้นเรื่องแอบพี่ไปเล่นน้ำฝน เลยเป็นไข้ไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ เฮ้ยนี่พี่ วันเนี้ยฉันว่านะเราไปขอพี่ไปเล่นน้ำฝนกันไหม เอ้ามันจะดีเหรอ ดีสิพี่ไม่เคยเล่นน้ำฝนมาตั้งนานแล้วจะไม่เคยเล่นน้ำฝนได้ยังไงฉันเห็นเธอเล่นอยู่พี่พี่คะ เฮ้ยว่าไงอีกของเธอสองคนเนี่ยมีอะไรกันหรือเปล่า ฮะ คือ พี่คะพวกหนูขอไปเล่นฝนได้ไหมคะ โอ้ยไม่ได้หรอกจ้าจะไปเล่นฝนได้ไง ไปไม่ได้หรอกไม่พี่ไม่ให้ไปจะไปเล่นฝนทำไมเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก โธ่เอ้ยไม่ไปเล่นก็ได้ พี่ตามมาพี่ตามมา ไม่เล่นดีกว่าไปอย่าอย่าไม่ต้องไปเล่นหรอก โอ้ดีพี่บอกว่าไม่ต้องไปเล่นเราก็ไม่ต้องไปเล่นเถอะไม่เอาหรอกหนูจะแอบพี่ไปเล่นน้ำฝน โอ้ย นี่อย่าพาฉันไปเล่นน้ำฝนเลยฉันกลัว เอ้ยไม่ได้หรอกพี่ก็อย่าเสียงดังได้ปะขอแค่อย่างเดียวคือพี่ตามหนูมาแค่นั้นแหละฮ่าสนุกชะมัดเลยนะนะ นะพี่เนาะ โอ้ย มาเล่นฝนอย่างนี้มันใช่เรื่องไหมล่ะโอ้ ไม่ใช่เราก็ไป งั้นเราไปไกลๆดีกว่าไกลจากตาพี่อ่ะ ไม่งั้นโดนด่ายับแน่ โอ้ยไม่โดนด่าหรอกมันจะป่วยมากกว่านะ เชื่อพี่เข้าลมเถอะโอ้ยไม่เอาไม่เอามามามาวิ่งเล่นน้ำฝนกัน <laughs> ฮ่าสนุกชะมัดเลย <laughs> โอ้ยมาวิ่งเล่นน้ำฝนเลยเวลานี้ ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะฉันไม่เอาด้วยนะฉันก็กลับบ้าน โอ้พี่อย่าเพิ่งกลับเลย อย่ากลับบ้านได้แล้วอย่าเพิ่งกลับพี่ อย่าเพิ่งกลับ ถ้าไม่กลับก็รออยู่ตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวฉันจะกลับเอง ไม่งั้นน่ะโดนฉันโดนด่าแน่ อะไรของพี่เนี่ยเล่นฝนกับหนูแค่นี้ก็ไม่ได้เหรอโห เดี๋ยวก็โดนพี่ดุหรอก อะไรกันเนี่ย โหอาบต้องอาบน้ำใหม่ โอ้ย สบายตนสบายตัวไม่เหมือนตอนไปเล่นน้ำฝนเลยเฮ้ย งานขึ้นงาน เข้าไปนอนห้องเอ้ยงานขึ้นไปนอนดีกว่า ต่อให้พี่ไม่กลับก็ไม่ต้องกลับหรอก หนูจะกลับทำไมหนูไม่ชอบหนูจะเล่นน้ำฝนต่อให้พี่กลับพี่ก็กลับไปเองเลย ฮ่าฮ่าฮ่าจะว่าไปก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย น้ำฝนก็เย็นเย็น ไปเล่นแบบนี้ก่อนนอนก็สบายตัวแย่เลย งั้นวิ่งเล่นรอบเมืองสักหน่อย <laughs> พี่จะไม่รู้หรือเปล่าวะ พี่น่าจะไม่รู้หรอก ถ้าพี่ไม่รู้ก็ดี แต่ถ้าพี่รู้โดนด่าแน่ แต่ก็อย่าหาทำให้พี่โดนด่า เอ้ย อย่าทำให้เราโดนด่าสิ งั้นเราก็ยืนตากไปสักแป๊บหนึ่งดีกว่า เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมเสียงน้องเงียบจัง ปกติจะตะโกนไม่ใช่หรอ มันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ฮ่า พี่คงจะไม่รู้ตัวหรอก ฮ่า สนุกจังเลย สนุกจังเลย โอ้ย รู้สึกเป็นห่วงน้อง อ่า งั้นไปตามน้องดีกว่า โอ้ย ทำไมน้องอยู่อย่างนั้นล่ะเนี่ย ฝนตอนนี้มันไม่ดี ฝนประเทศไทยตอนนี้มันไม่ดี ฝนเทียม มันไม่ใช่ฝนแท้ นี่กลับได้แล้ว หนูไม่กลับอ่ะ พี่อ่ะจะกลับก็กลับไปดิ ไม่เอาหรอก ต้องกลับนะ ไม่กลับไม่ได้ ต้องกลับ โอ๊ย หนูไม่กลับหรอก ต่อให้เธอไม่กลับ แต่ฉันจะกลับนะ ใช่เลย พี่จะกลับพี่ก็กลับไป แต่หนูขอไม่กลับนะ ทำไมเล่า เดี๋ยวก็เป็นไข้หรอก ไม่เป็นไรหรอกนะ พี่ก็อย่าพูดมาก เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ พูดก็ไม่ได้ เข้าไปนอนห้องพ่อกับแม่ดีกว่า โอ้ ไม่นอนดีกว่า ไปนอนข้างบนก็ได้ เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ข้างบนก็นอนสบาย เฮ้ย ไม่อยากคุยกับน้อง เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ ก็แค่ตากฝน ลุงคนนั้นยังตากเลย ทำไมเราจะตากไม่ได้แล้ว ฝนเทียมแค่นี้เอง <laughs> โอ้ย โอ้ย เริ่มหนาวแล้วอะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป โอ้ย หนาวแล้วเนี่ย ทำไงดีล่ะ ในเมื่อมันหนาวแล้ว งั้นกลับบ้านกันดีกว่า หนาวไปหมดแล้วเนี่ย หนาวอะ กลับบ้านกันดีกว่า อือหือโอ้ย หนาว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  โอ้ย หนาวอะ อาบน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ย จะว่าไปแล้วจะเป็นไข้ไหมเนี่ย เออเหมือนน้องจะกลับมาแล้วอะสิ แต่ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็นอนต่อไป จะขึ้นมาแล้วงั้นนอนซะหน่อย นอนกับ เฮ้ย น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง <coughs> รู้สึกเหมือนสำลักน้ำเลยอะ พี่นอนอยู่นี่เอง พี่ ลงไปข้างล่างนี่ นี่เตียงหนู พี่หลับหรือยังเนี่ย พี่ พี่ ลงมานี่เลย นี่มันเตียงหนู อ๋อ ลงไปเลยพี่นะมันเตียงหนู จะไปนอนเตียงของหนู โอ๊ย ฉันนอนด้วยไม่ได้หรือไง นอนด้วยพี่ก็ขึ้นมานอนสิ ไม่ใช่จะมาแย่งที่ฉันไม่ให้ฉันนอนนะ ฉันนอนด้วยได้ปะ ได้ดิ ถ้าพี่จะนอน ไม่ต้องนอนหรอกไป พี่ก็ไม่นอนหรอก ไม่ชอบ เฮ้ย ไปนอนดีกว่า หวังว่า น่าเบื่อ อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้นอนดีกว่า กี่โมงแล้วไม่รู้ ขอนอน เฮ้ย หลับสบาย <coughs> โอ๊ย ทำไมอยู่ดีๆก็คันคอเนี่ย <coughs> ทำไมอยู่ดีๆก็เริ่มคันคออะ ทำไงดีอะ ถ้าเราจะบอกพี่ว่าเราแอบพี่ไปเล่นน้ำฝน ก็ต้องโดนด่า <coughs> งั้นขออยู่ข้างบนก็ได้ กันไม่กล้าบอกหรอก โอ้ย งานจะเสร็จแล้ว เย้ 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 ในที่สุดก็เสร็จแล้ว ไปหา ไปกินอะไรอะไรอะไรข้างนอกดีกว่า โอ้โห ฝนตกก็ตก เอ๊ะ ว่าแต่ใบเตยหลับหรือยังนะ ขึ้นไปดูดีกว่า เฮ้ย แย่แล้วพี่มา อ้าว เพิ่งนอนเหรอจ๊ะ อ๋อ ค่ะค่ะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ขอลงไปกินข้าวเป็นเนื้อไปกับพี่ไหม ไม่เอาอะค่ะ ทำไมแล้ว ไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่จะไปกินเอง เอ้ย มีอะไรกินไหม ทำกินอะไรดี ไม่มีอะไรกินงั้นนั่งเลยแล้วกัน เอว่าแต่ ทำอะไรอุ่นๆกินดีกว่าอากาศก็หนาวหนาว นี่ทำหมู โห อืมอืมอร่อยมากๆเลยอ่ะงั้น เข้าไปนอนดีกว่า อือ โอ๊ยคันคออ่ะทนไม่ไหวแล้ว ต้องบอกพี่ งั้นไปบอกพี่ดีกว่า <coughs> พี่ <coughs> อะไร อืมคือพี่คะว่าไงอ่ะ คือว่า เมื่อกี้หนูแอบไปเล่นน้ำฝนนะคะ <coughs> นี่พี่บอกแล้วว่าอย่าออกไปเล่นฝนเทียมมันไม่ดีรู้ปะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก ไหนก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวพี่พาไปหาหมอก็แล้วกัน เออพี่หนูยังไม่อยากไปหาหมอ ไม่อยากไปหาหมอแล้วป่วยทำไมอ่ะ <coughs> คือหนูแค่เป็นหวัดเฉยๆนะต้องไปหาหมอด้วยเหรอ ไปสิไม่ไปได้ยังไง หอ ไปไปงั้นไปเลย มามาพี่จะพาไปหาหมอเอะอะอะไรก็มีแต่เรื่องนะเธอนี่ หนูก็ไม่ได้ตั้งใจจะมีเรื่องซะหน่อยนะพี่ไม่ได้ตั้งใจก็เหอะ งับล่มได้แล้วพี่จะมากางร่มตลอดเวลา ไม่เอาหนูจะกางนั่นไงเวอร์ แทนที่จะหลับจะนอนคนอื่นเขาก็หลับก็นอนหมดแล้ว มีแต่เธอนะ ไปไปเลย โหพี่หนูก็ยังไม่อยากไปหาหมอนี่คะ ไม่อยากไปหาหมอแล้วเธอเป็นไข้ทำไมอ่ะไปไปหาหมอให้หมอเอายาแก้หวัดให้ฉันไม่มีตังค์ซื้อยาให้เธอหรอก ไป งับร่มได้แล้วมานี่ คุณพยาบาลคะ สวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้คนไม่เยอะนะคะน้องได้คิวแรกนะคะค่ะคุณพยาบาลงั้นให้น้องไปนั่งรอสักแป๊บหนึ่งนะคะได้เลยค่ะ นี่ นั่งลงไปเลยนะ อืม คิวแรกค่ะและเรียบร้อยแล้วนะคะน้องใบเตย งั้นเข้าห้องเข้าห้องไปได้เลยนะคะ เข้าห้องไปไปอันนั้นได้เลยนะคะคิวที่หนึ่งก็น้องใบเตยนะคะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขึ้นไปนอนนะเดี๋ยวพี่จะวัดไข้ให้นะลูกนะ อืม เดี๋ยวพี่วัดไข้ให้นะ เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นสิ นอนไปลูกไป พี่วัดไข้ให้ โอเค ก็มีไข้หวัดนิดหน่อยนะ งั้นก็ไปรับยาได้ลูก ค่ะ นั่งรอรับยาได้ เป็นไงบ้าง ก็มีไข้หวัดนิดนึงอะค่ะพี่ เฮ้ย ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปเล่นฝน อย่าไปเล่นฝน ไม่เชื่อฉัน หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงผ่านไป คิวที่ คิวรับยาน้องใบเตยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยาแก้หวัดนะคะ แล้วก็ ให้น้องเนี่ย ได้ลดน้ำมูก แล้วก็อย่าให้น้องไปเล่นฝนนะคะ โดนฝนเนี่ยก็ต้องกางร่มอย่างเดียวเลยนะคะ อ๋อ ค่ะค่ะ งั้นไปกลับบ้าน ไม่มีใครมาก เดี๋ยวพี่กลับไป อืม ให้กินข้าวกินยาไป โห พี่หนูไม่อยากกินยา ไม่อยากกินก็ต้องกิน ใครบอกล่ะ ให้ป่วย โห พี่หนูก็ไม่ได้อยากกินยานี่ ไม่อยากกินยาก็ใครบอกให้ป่วยแล้ว มานี่ ไปไป กินข้าวยัง กินแล้วค่ะ ไป งั้นขึ้นไปนอนเดี๋ยวพี่จะ เช็ดตัวเช็ดหน้าให้ อืม ก็ได้ค่ะพี่ โถ มานี่เลย เรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่ไปนอนก่อนนะ อืม ละครสั้นก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ